อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่โรงละครเลอทาน่าซึ่งอยู่ที่โรงแรมเลอทาน่าบางพลีลุงแดงชื่นชมพี่นัทที่เป็นนักร้องที่สร้างความสุขให้กับผู้คนที่มาโรงละครเลอทาน่าและยังมีการถ่ายทอดสดให้ผู้คนไปทั่วโลก ลุงแดงถือว่าที่นี่คือสำนักปฏิบัติธรรมที่ลุงแดงใฝ่ฝันมากๆก่อนตายขอได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ ที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรม เมื่อคืนลุงแดงได้มานั่งปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ร่วมสนุกและได้พบกับกัลยาณมิตรมากมายเราต่างมีความสุขมอบความสุขให้กันและกันได้ฟังพี่นัทมอบความสุขให้กับพวกเราอย่างมีความสุขความสุขก็เกิดหลายเท่าสำหรับผู้คนที่มาที่นี่ ลุงแดงถือว่าก่อนตายลุงแดงฝึกจิตสามข้ออันที่หนึ่งขอให้ลุงแดงไม่มีอนาคต อันที่สองขอให้ลุงแดงหมดเนื้อหมดตัวและอันที่สามขอให้ลุงแดงอย่าได้ผุดอย่าได้เกิด วันนี้ไม่มีอนาคตก็คือเราต้องไม่ประมาทต่อความตายต้องอยู่กับปัจจุบันอย่าเสียใจกับอดีตอย่ากังวลใจกับอนาคตให้เราละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัจจุบันนี้และถ้าปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอน อันที่สองคือขอให้หมดเนื้อหมดตัวลุงแดงกำลังฝึกที่จะสลายความเป็นตัวกูของกูและวันนี้ได้ตั้งมูลนิธิหัวใจไม่แพ้สะสมเงินครบ สองแสน บาทเรียบร้อยโดยอาจารย์ดวงทองทองลั่นทมได้ตั้งต้นให้ ห้าพัน บาทและหลังจากจัดคอนเสิร์ตศิลปินในดวงใจอาจารย์วินัยพันธุรักษ์และอาจารย์ดวงทองทองลั่นทมสองศิลปินแห่งชาติได้มาช่วยกันจัดคอนเสิร์ตได้เงินมาอีก เจ็ดหมื่น กว่าบาทรวมที่ลุงแดงสะสมแล้วขาดอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทอาจารย์ดวงทองทองลั่นทมก็บอกว่าอาจารย์ขอปิดจ็อบให้ลุงแดงเพื่อให้ครบ สองแสน เพราะฉะนั้นมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ของลุงแดงมีเงินครบ สองแสน บาทเรียบร้อยลุงแดงจะจดทะเบียนมูลนิธิหัวใจไม่แพ้เพื่อที่จะเดินสายให้คนละชั่วทำดีทำใจเบิกบานและสลายคำว่าตัวกูของกูเหตุแห่งทุกข์เมื่อเรา กำจัดเหตุแห่งทุกข์ได้ความสุขก็จะตามมาและสิ่งที่สามก็คือขอให้ลุงแดงอย่าได้ผุดอย่าได้เกิดลุงแดงอธิษฐานจิตว่าจะขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเพราะฉะนั้นวันนี้เร่งสะสมบุญ ถ้าวันนี้ลุงแดงทำปัจจุบันให้ดี ลุงแดงเชื่อว่าลุงแดงจะได้ไปดีไม่กลับมาเกิดอีกแล้วแน่นอน วันนี้สิ่งที่ลุงแดงอธิษฐานจิตไว้ว่าก่อนตายขอให้ได้มาฟังพี่นัทร้องเพลงที่โรงละครเลอทาน่าแห่งนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้ว แม้จะตายก็ไม่เสียดาย แต่ไม่เป็นไร ก่อนตายขอทำหน้าที่ตั้งมูลนิธิและเดินสายบรรยายสากลธรรมะสไตล์โจรคุยกับโจรให้กับผู้คนตามร้านดนตรีสดแบบนี้ และสักวันถ้ามีวาสนาลุงแดงอาจจะได้มาบรรยายณโรงละครเลอทาน่าแห่งนี้ และกลางคืนก็ปฏิบัติธรรมร่วมกับพี่นัทโปรดติดตามมูลนิธิหัวใจไม่แพ้โดยลุงแดง และร่วมสะสมบุญกับลุงแดงได้นะครับพี่น้องชาวไทยครับ
อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง